สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อ มาเจอกันในคลิป ปักหลักสิบบนงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนหกสามทับหรือนะทับนี่คือหรือ สองพฤษภาหกสามนะคะ เพราะว่า ตามจริงต้องออกวันที่หนึ่งทีนี้รัฐบาลประกาศเลื่อนผลรางวัลเป็นวันที่ สองพฤษภานะคะ ก็ ยังไงก็ต้องติดตามสถานการณ์เนาะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะ ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเราก็มาหาเลขเด็ดกันเนาะหน้าที่ของเรานะอันนั้นก็คือหน้าที่ของ รัฐบาลที่จะดูแลประชาชนนะก็เป็นการป้องกันเนาะ เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ โควิด สิบเก้า นะคุณผู้ชม อ่าสำหรับคลิปนี้เรามาเจอกันในปักหลักสิบบนนะ สำหรับสูตรนี้นะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่า แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ เข้ามาแล้วสิบสี่งวดหลุด หลุดสามงวดนะคะ หลุดสามงวดแล้วก็ งวดงวด อ่าผิด หลุดงวดหลุดงวดนี้นะคุณผู้ชมหลุด ติดกันเลยสองงวดงวดนี้เข้าไปอยู่ หลักสิบล่างนะคะ งวดนี้หลุดโลกไปเลยแต่งวดล่าสุด เข้ามา เข้ามาทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่สิบหกมีนานะทีนี้แม่เบญจะเอา สถิติ มาให้ท่านผู้ชมดูเนาะว่า เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะก็แม่เบญคำนวณตั้งแต่วันที่ สิบหกสิงหานะคะ สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อย เราจะไปกันเร็วๆเลยนะคะสิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ สูตรมีอยู่ว่านะคะหลักแสนบวกหลักสิบบน บวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สาม บวกด้วยหกคงที่นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวก หนึ่งบวกห้า บวกหกคงที่นะคะเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกห้าบวกหกคงที่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกนี้ใช้หกตัวเดียวนะ หกบวกด้วยสองนะเท่ากับแปด เอ่อ แปดนะคุณผู้ชม งวดนี้ผิดนะคะงวดนี้ผิด เพราะว่างวดหน้างวดก่อนหน้านั้นมันเข้านะไม่เป็นไม่ได้มาคำนวณให้ดูเนาะ งวดนี้ผิด ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดเก้าแปด อ่า เจ็ดแปดเจ็ดนะคะ อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เป็นสับสน วันนี้ก็ถูกนะคุณผู้ชม งวดนี้ถูกนะคะถูกถูก ผิดคืองวดนี้นะผิดคืองวดนี้ บวกกันแล้วได้ยี่สิบหกนะคะ ใช้หกตัวเดียวหกบวกสองเท่ากับแปดได้หกกับแปด ผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ด แปดนะแปดก็มาเข้าแปดตรงนี้นะถูกนะคุณผู้ชมถูกนะงวดที่สอง ใช้นะคะเจ็ดบวกแปดบวกสี่ บวกสี่ บวกหกคงที่ ได้เท่ากับยี่สิบเก้า วันนี้หลุดนะคุณผู้ชม ใช้เก้าตัวเดียวเก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับหนึ่งได้เก้ากับหนึ่ง ผลรางวัลงวดต่อมาออกสามสี่ศูนย์สามแปดแปด ไม่มีนะคะงวดนี้ผิดนะ ผิดนะผิดงวดงวดที่สองผิดนะงวดที่สามนะ ผลรางวัลแปดสามบวกแปดบวกสามบวกเก้าบวกหกคงที่ นะคะเท่ากับ ยี่สิบเก้า ใช้เก้าตัวเดียวเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดใช้หนึ่งตัวเดียวนะคะ ได้เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม ผลรางวัลงวดต่อมาออกหกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะคะเก้า นี่นะหลักสิบบนนะหลักเก้า ถูกนะคะงวดนี้ถูกนะ ผลรางวัลงวดต่อมานะคะบวกกันนะคุณผู้ชม ได้สามสิบหก ได้สามสิบหกนะ ใช้หกตัวเดียวหกบวกสองเท่าเท่ากับแปดได้หกกับแปดผลรางวัลงวดต่อมาออกแปดหนึ่งสองห้าหกสี่ หกก็มาเข้าหลักสิบบนนะหกถูกนะคะ งวดต่อมานะคะ บวกกันนะคะได้ยี่สิบเจ็ด ใช้เจ็ดตัวเดียวเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะคะ ได้เจ็ดกับเก้า ผลรางวัลงวดต่อมาเก้าหกเจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดก็มาเข้าหลักสิบบนนะถูกนะคะ งวดนี้ถูกนะคุณผู้ชม งวดต่อมานะคะ บวกกันแล้วนะได้ยี่สิบสองนะยี่สิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ ผลรางวัลงวดต่อมาออกศูนย์หนึ่งเจ็ดสองสองสาม สองนะเข้าสองนะก็มาเข้านะก็ถูกนะคุณก็เข้าหลักสิบ สิบบนนะ ผลรางวัลงวดต่อมา บวกกันแล้วนะคุณผู้ชม ศูนย์บวกสองบวกสี่บวกศูนย์บวกหก ศูนย์บวกสองบวกสี่บวกศูนย์บวกหกเท่ากับสิบสองใช้สองตัวเดียวสองบวกสองเท่ากับสี่ ผลรางวัลงวดต่อมานะคะ ออก สี่ห้าสาม ห้าสองสอง ก็เข้าที่เลขสองนะคุณผู้ชม นี้นะคะ เข้าที่เลขสองนะคะ สองนะคะสองบวกสองเท่ากับสี่ เข้าที่เลขสองนะคะ เออ เออ ขออภัยนะคุณผู้ชม ขออภัยนะคะพอดีลูกหมามันกัดกันเนาะ ต่อมานะคะ อ่า งวดต่อมาบวกกันได้ยี่สิบสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าหนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่ง ก็เข้าตรงนี้นะเข้าเลขสี่นะเข้าเลขสี่ ผล งวดต่อมานะคะ ขออภัยด้วยเนาะหากภาพมันสั่นๆเนาะคุณผู้ชม อ่า งวดต่อมา บวกกันห้าบวกสี่บวก แปดบวกสองบวกหก ห้าบวกสี่บวกแปดบวกสองบวกหกนะคะเท่ากับยี่สิบห้า ใช้ห้าตัวเดียวห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ผลรางวัลงวดต่อมาออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะคุณผู้ชม เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ นะคะออกเจ็ดเจ็ดสี่เข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะคะ สี่นะสี่บวกเจ็ดบวกศูนย์บวกห้าบวกหก เท่ากับยี่สิบสอง ใช้สองตัวเดียวสองบวกสองเท่ากับสี่ ผลรางวัลงวดต่อมาออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด ก็เข้าที่เลขสองนะคุณผู้ชม สองนี้นะคะสองนะคะ งวดต่อมา ห้าบวกสองบวกห้าบวกเก้าบวกหก เท่ากับยี่สิบเจ็ด เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะ ไม่เป็นเมื่อยมือนะขาขาตั้งกล้องไม่มีนะคุณผู้ชม เอ่อ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้างวดนี้ผิดนะเพราะว่าผลรางวัลงวดต่อมาออกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สาม นะคะ ไปเข้าหลักสิบล่างอีกแล้วนะคุณผู้ชมเก้านี้นะเข้าหลักสิบล่างผิดนะ งวดต่อมานะคะ นี่แหละที่แม่เบนบอกว่ามันผิดสองงวดติดกัน ก็เลยไม่ได้ใช้นะคุณผู้ชมงวดต่อมานะคะ เจ็ดบวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหก เท่ากับสิบสี่ ใช้สี่ตัวเดียวสี่บวกสองคงที่ได้เท่ากับหก งวดต่อมางวดที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชมออกแปดเจ็ดห้าอ๋องวดงวดก่อนหน้านู้นงวดวันที่หนึ่งอันนี้วันที่หนึ่งนะ หนึ่งมีนาเนาะ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนะศูนย์หนึ่ง อันนี้หนึ่งมีนานะคะหนึ่งมีนานะออกแปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดนะคะสี่กับหกก็ไม่มีก็ผิดนะผิดสองงวดติดเลยนะคุณผู้ชม นะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่ สิบหกนะสิบหก สิบหก ศูนย์สาม เราใช้งวดวันที่หนึ่งมาคำนวณนะคุณผู้ชมแปดบวกสามเดี๋ยวนะ แปดบวกสามบวกสองบวกห้าบวกหกคงที่ นะคะได้เท่ากับยี่สิบสี่ ใช้สี่ตัวเดียวสี่บวกสองเท่ากับหกเนี่ยที่แม่เบนบอกว่า มันหลุดไปสองงวดนะคุณผู้ชม หลุดไปสองงวดติด ก็มาเพิ่งมาเข้าแม่เบนก็มาดูไปดูย้อนหลังนะไปดูย้อนหลังว่าเออสูตรนี้มันเข้ามาอีกแล้วนะ หายไปสองงวดนะคะ ก็เข้ามาอีกแล้วมาคราวนี้นะ มาทั้งหลักสิบหลักหน่วย นะคะมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคุณผู้ชม มาคู่เลยนะคะ ผลรางวัลงวดงวดที่ผ่านมาออกห้าศูนย์สามสี่สี่หกนะก็ถูก ทีนี้ เรามาดูงวดที่จะถึงนี้นะก็คืองวด ประจำวันที่หนึ่งเมษาแต่ว่าไปออกวันที่ ไปออกวันที่สองพฤษภาแต่ว่าเราก็รอรอว่ารัฐบาลจะประกาศเลื่อนอะไรอีกไหมนะคะก็ฟังฟังฟังข่าวนะคุณผู้ชมแต่เราก็ หน้าที่ของเราก็คือหาเลขเด็ดให้ได้เนาะ ก็ใช้ผลรางวัลงวดวันที่สิบหกมีนามาคำนวณนะก็ใช้ห้าใช้สี่ ใช้ห้า ใช้หก ใช้หกคงที่ ห้าบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกหกคงที่นะคะเท่ากับยี่สิบหกนะ คุณผู้ชมก็ลองบวกดูนะแต่ไม่เป็นบวกหลายรอบแล้วเนาะ ยี่สิบหกนะคะใช้หกตัวเดียว หกบวกสอง เท่ากับแปด นะคะ เราได้มาแล้วนะหลักสิบบนนะหลักสิบบนนะคุณผู้ชม หลักสิบบนนะคะ ปักหลักสิบบนประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบสามหรือหกพฤษภาหกหกสิบสามนะคะหรือสองพฤษภาหกสิบสามนะ คุณผู้ชม เราได้มาแล้วนะคะ เลขเด่นหลักสิบล่าง คือเลขหกกับเลขแปดนะเราไปเบนก็ไม่รู้ว่า มันจะมาตัวไหนนะคุณผู้ชมเพราะว่า สูตรที่แล้วไม่เป็นให้เลขสามกับกับเลขสี่แล้วก็ อ่าเลขหก เลขหกกับเลข สูตรที่สองมีเลขหกกับเลขอะไรอะ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นขออภัยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็เอาไปเปรียบเทียบดูเนาะ ไปเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบดูกับสูตรที่แม่เบนลงไปแล้วสองสูตรนะคุณผู้ชม สองตัวบนนะคะ ก็ไปเปรียบเทียบดูเนาะว่า มันคล้ายมัน คล้ายกันหรือไม่เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เด่นนะเด่นมันเด่นหก เด่นหกแต่ว่าไม่รู้นะไม่รู้ว่าหกนี้มันจะมาหลักสิบหรือว่ามาหลักหลักอะไรกันแน่นะคุณผู้ชม แต่ยังไงมันมีหกแน่นอนนะภายในไอ้เลขสามตัวบนนะคะ มีหกแน่นอนนะคะ ไม่รู้ว่ามาหลักไหนนะเพราะว่า เอ่อ นี่นะคะ ได้หกกับแปดนะคะหกกับแปด ไม่เป็นหาไม่เจอนะคุณผู้ชม อืมเดี๋ยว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  อ่าคุณผู้ชมสูตรที่แล้วนะคะสูตรที่แล้วก็มี มีหกด้วยนะสูตรที่แล้วก็มีหกด้วย นะคะ ระหว่างหกกับสามนะคะกับเก้า นะคะสูตรที่แล้วนะคะหลักสิบได้สามได้หกได้เก้านะคะ กับสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ได้หกกับแปด นะคะ ก็ไม่รู้ว่าสามหรือหกจะมานะคุณผู้ชมหรือว่าห้านะเพราะว่า คุณผู้ชมก็ลองพิจาร ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ สูตรสูตรนี้ได้หกกับแปดนะ สูตรที่แล้วนะสูตรที่แล้วได้สามหกเก้า แล้วก็หลักร้อยก็มีหกมีห้ามีสี่ เนี่ยคุณผู้ชมเลขมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ มันน่าจะสลับ ตำแหน่งกันนะคะ หกห้าสี่หกเก้าเก้า นี่นะ ถ้าหกถ้าหกมาอยู่หลักสิบ หลักร้อยก็ต้องเป็นห้าหรือไม่ก็สี่ นะคะ ก็จับจับเอาแล้วกันคุณผู้ชมลองจับดูเนาะ อันนี้คือแม่เบญจับหลัก สามตัวให้สูตรที่แล้วนะเพราะว่านี่หลักหลักสิบมันมาชนกันนะคุณผู้ชม แต่เด่นเด่นเด่นทุกสูตรนี่มีหกนะก็ ไม่รู้ว่ามันจะไปร้อยหรือว่ามันจะไปสิบนะคุณผู้ชมหรือว่ามันจะไปหน่วยนะ สูตรมันมีหลายสูตรนะมีหลุดมีเข้านะคุณผู้ชม หรือว่าตัวนี้มันจะหลุดไปอยู่หลักสิบล่างอีกนะแม่เบญก็ ไม่รู้เนาะ แต่หกนี่เด่นมากเลยนะคุณผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แม่เบญก็ขออนุญาตจบ คลิปไว้แค่นี้นะคะก็เนี่ยคำเตือนนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตัวเลขในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงสถิติและแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลไทยเท่านั้นนะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีและ ไม่มีเจตนาหลอกลวงหรือ มอมเมาประชาชนแต่อย่างใดนะคะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณผู้ชม ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะกับคลิป เลขเด่นนะเลขเด่นบนไม่เด่นอย่างลงให้ไม่หมดเลยเนาะ นะเดี๋ยวเราเราก็หา อ่าเลขเด่นเราไปเรื่อยๆนะใช้เวลา เหลือเวลาอีกเป็นเดือนนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ